สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ หะดีษโดยอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าในชีวิตของการใช้ของคนที่อยู่บนดุนยา เรามีเรื่องราวมากมาย เรามีเพื่อนที่เราคบค้าสมาคมด้วย ตั้งแต่เราเป็นเด็กจนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีทั้งคนที่เรายังคบอยู่ หรือบางคนก็เดินออกไปจากชีวิตเรา จะด้วยกับเหตุผล หรือบางทีเราก็ไม่ได้ถามเหตุผล แต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ด้วยกับหน้าที่การงาน ด้วยกับสังคม ด้วยกับสภาพแวดล้อม หรือบางทีด้วยกับความจำเป็น แต่คนเหล่านี้บางทีไม่ก็ไม่ได้ห่างหายไปจากชีวิตเราเสียเสียเสียทีเดียว ยังมีการติดต่อมีการพูดคุย แต่ด้วยกับหน้าที่การงานบ้างก็อาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสได้พบหน้าเจอตากัน แต่สิ่งหนึ่งที่อัลอิสลามให้เราเก็บเป็นข้อคิดนั่นก็คือการที่เรามีเพื่อนดีๆสักคนหนึ่งในชีวิต นั่นคือความเมตตาของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ส่งคนเหล่านั้นให้มาอยู่กับเรา แต่การที่อัลลอฮ์ส่งใครมาให้เรา ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูแลตัวเราเองด้วยว่าเราทำหน้าที่ของความเป็นเพื่อนในรูปแบบไหน เพราะถ้าหาก เราทำตัวดี อัลลอฮ์ก็จะส่งคนดีๆ มาให้เรา ใน เวลาที่เหมาะสม พระท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยเปรียบ ว่าการมีเพื่อนดีสักคนหนึ่งในชีวิตเนี่ย มันได้ทำให้อีหม่านของพวกเรา แข็งแรงขึ้น เพราะท่านนบีบอกว่าอินนามามะซะลุลญะลีซิศศอลิฮ์ หรืออินนามา มะซะลุลญะลีสอัศศอลิฮ์วัลญะลีสอัสซู เขาบอกว่าการที่เรามีกลุ่มชนที่ดีมี เพื่อนฝูงที่ดีแล้วก็เพื่อนฝูงที่ไม่ดี ก็เหมือนกับการที่เรา ถือ ขวดน้ำหอม หรือเราเป็นคนที่ถือ ถ้ามาในปัจจุบันนี้ ถ้าจะเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับเราถือ ดอกไม้ไฟ นะครับที่เราจุดกันตามเทศกาล หรือเด็กๆก็จุดกันตามเทศกาลต่างๆนบีบอกว่ามันมีรูปแบบอยู่แค่สองรูปแบบรูปแบบแรกเดียวก็คือเราถือขวดน้ำหอม กับรูปแบบที่สองก็คือเราถือ ดอกไม้ไฟในมือ ถ้าเรา ถือขวดน้ำหอม นะครับถ้าเราถือขวดน้ำหอมเลือกที่จะถือขวดน้ำหอมแทนการเลือกที่จะถือดอกไม้ไฟ ก็คือหนึ่ง บางที เราเองก็จะมีโอกาสได้ใช้น้ำหอม ที่เราถือ หรือถ้าเราเอาน้ำหอมอันนี้ไปขายใคร นะครับมันก็มีโอกาสที่จะมีคน ซื้อถ้า น้ำหอมนั้นมันไปตรงจริตกับ กับสิ่งที่เขาชอบ หรือไม่ เราก็อาจจะ แค่ถือเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้กลิ่นน้ำหอม ที่ติดอยู่ที่ขวด เนี่ย ติดตัวเรา หรือถ้าเราเข้าไป กับคนที่ไม่ดีมันก็เหมือนกับเรา อาจจะเลือกคบกับคนที่เขาเขาทำอาชีพ ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของควันไฟ หรือเราเลือกที่จะถือดอกไม้ไฟ ถ้าเราเป็นคนถือเองบางทีถ้าเราจุด มันก็จะ โดนความร้อนของดอกไม้ไฟที่เราจุดอยู่ ถึงแม้ มันจะไม่ได้โดนความร้อนเนื่องจากเราระวังมันอย่างดี แต่แน่นอนทุกครั้งที่เราจุดมันก็จะมี ควันที่พุ่งออกมาจาก ดอกไม้ไฟที่เราถืออยู่ และมันก็จะไปติดตัวตามมือ ตามเสื้อผ้าของเรา ท่านนบีกำลังเปรียบเทียบกับพวกเราว่า ทุกครั้งที่เราเจอคนดีๆในสังคมที่เป็นเพื่อนเรา วันที่เราไม่สบาย วันที่เรามีปัญหา เพื่อนเหล่านี้เขาจะ ยื่นมือเข้ามา ในการที่จะมาช่วยเหลือเรา ในการที่จะมา support เรา ถึงแม้จะ ก็คือคำว่าซ้ำเติมจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว กับเพื่อนกลุ่มนี้ ฉะนั้นถ้าเราเลือกคบเพื่อนที่ดี นะครับมันก็จะทำให้ชีวิตของพวกเรามีความสุข ทั้งๆที่วันนั้นอาจจะเป็นวันที่เรามีความทุกข์ก็ตาม ฉะนั้นคนที่เป็นมุมินที่ฉลาด หนึ่งก็คือคนที่เราจะต้องแสดงความรักความเชื่อใจ ให้กับ มวลหมู่มิตรของเรา ถ้าเราแสดงความซื่อสัตย์แสดงความไว้ใจ ให้กับเพื่อนเราเมื่อไหร่แน่นอนครับว่าวันที่เรามีความทุกข์เมื่อไหร่ เขาก็จะหยิบยื่น ไมตรีจิต กลับมาหา เราทันที ชีวิตของพวกเราในดุนยาเป็นชีวิตที่ สั้น หรือไว ถ้าเราเอาคำถามนี้ไปถามกับคนที่อายุห้าสิบ เราจะบอกเขาจะบอกเลยว่าดุนยาผ่านไปไว แต่ถ้าไปถามกับคนอายุสิบห้า สิบหก ยี่สิบ เขาจะบอกว่านานกว่าจะผ่านไปวันวันหนึ่ง ฉะนั้นเราจะรู้ว่าดุนยาไวหรือไม่ไว ต้องไปถามคนที่เขาอายุห้าสิบปีขึ้นไป แล้วเขาจะบอกว่ามันไว เราเพิ่งกลายเป็นเด็กเมื่อวาน เราเพิ่งมีความสุขกันเมื่อวานแต่วันนี้ มาถามตัวเองหรือไปเจอเพื่อนเรา ในวันที่เราไม่ได้เจอกันหลายสิบปี เราก็จะเห็นว่าบางคน หน้าตาเปลี่ยนไป ทั้งๆที่เราเพิ่งคิดว่าเราเพิ่งเจอเขาเมื่อวานแต่ในความว่าเมื่อวานนั่นคือยี่สิบปีที่แล้ว ฉะนั้น ดุนยาเป็นวันที่เราบอกว่ามันสั้น โอกาสในการที่เราจะคว้า ช่องทางของดุนยาก็ถือว่าเป็นช่องทางที่เล็กน้อยมาก ถ้าวันนั้นเราคิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียน วันนี้เราก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ วันนั้นถ้าเราตั้งใจเลือกงานแบบนั้น เราก็จะอาจจะไม่ใช่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เราถือว่าโอกาสมันเดินเข้ามาหาเราน้อยมาก และเพื่อนเราก็จะเหมือนกับอะไรครับ เหมือนกับเมฆนี่แหละ ที่มัน มาแป๊บเดียวแล้วมันก็จะไป มันมาให้ร่วมเงาให้ความสุขให้รอยยิ้มกับเราแค่เพียงชั่วครู่เดียว พอวันที่แดดออกเราก็จะไม่เห็นเมฆเหล่านั้น ฉะนั้นมันก็มาแล้วมันก็ไปเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เรามีโอกาส เจอใครคนหนึ่งดีๆในสังคม เป็นเพื่อนฝูง เป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ให้เราอย่าพลาดโอกาสเหล่านั้น ในการที่จะ พูดคุย สานสัมพันธ์ นะครับ โดยเฉพาะเพื่อนที่เขา แนะนำเราในเรื่องราวที่เป็นศาสนา หรือช่วยเหลือเราในเรื่องราวที่เป็นศาสนา วันที่เขาเราไม่ละหมาดเขามาบอกให้เราละหมาด วันที่เราทำไม่ดีเขามาบอกให้เราทำดี เพื่อนเหล่านี้นะครับ นั่นแหละคือเพื่อนที่รักเราจริงๆ ฉะนั้นนบีจึงบอกกับพวกเรา ว่าการที่เราเลือกเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตเรา หรือสังคมสังคมหนึ่ง ให้เลือกสังคมที่เขา มีประโยชน์กับเรา ที่ส่งผลไปที่อาคิเราะห์อย่ามีประโยชน์กับเราที่ส่งผลแค่เพียงดุนยา อัลลอฮ์จึงบอกว่าวัสบิรนัฟซะกะมะอัลลดีนะยะดะอูนะร็อบบะฮุม บิลกอดาติวัลอาชี คนส่วนใหญ่ หรือมนุษย์ส่วนใหญ่อัลลอฮ์รู้ครับว่า ถ้ามันเป็นเรื่องที่ ที่ถูกหลักการแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ชอบ อัลลอฮ์รู้ว่าอารมณ์ของมนุษย์เนี่ย ไม่ชอบอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของศาสนา ถ้าชวนให้ไปกินข้าวชวนให้ไปเที่ยว ชวนให้ไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะไม่ค่อยปฏิเสธ แต่เวลาชวนหรือชักชวนกันให้เรื่องของความดีพอไปกับญะมาอะห์นี้เดี๋ยวต้องละหมาด ไปกับญะมาอะห์นี้เดี๋ยวไม่มีเสียงเพลงไปกับญะมาอะห์นี้ต้องแต่งกายแบบนี้ไปกับญะมาอะห์นี้ต้องทำในที่อยู่ในกรอบของศาสนา เราจะไม่ชอบแต่อัลลอฮ์เตือนบอกเราบอกว่าวัสบิรนัฟซะกะ เราต้องข่มตัวเอง ถ้าไปเจอกลุ่มชนแบบนี้ไปเจอเพื่อนแบบนี้ อัลลดีนะยะดะอูนะร็อบบะฮุมกลุ่มชนที่เรียกร้องเราไปสู่พระเจ้าไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชวนให้ละหมาดตะฮัจญุดชวนให้อ่านกุรอาน นะครับไปเที่ยวแล้วต้องหาที่ละหมาดไปเที่ยวแล้วต้องหาอาหารฮาลาลไปเที่ยวแล้วต้องแต่งกายแบบนี้ต้องไม่มีเรื่องไร้สาระต้องไม่มีเสียงดนตรี นะทั้งๆที่ บรรยากาศอาจจะได้เขามีเครื่องเสียงให้แต่ไม่ยุ่งกับเรื่องพวกนี้อัลลอฮ์บอกว่าวัสบิรนัฟซะกะ เกาะกลุ่มคนเหล่านี้เอาไว้ให้ดี ที่เรียกร้อง ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิลกอดาติวัลอาชี ไม่ว่าจะยามเช้าหรือยามเย็นก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่กับมันอิสลาม ยูรีดูนะวัจฮะตัวที่เขาบอกแบบเนี้ยเขาไม่ต้องการว่าฉันอาเลม ฉันเคร่งเปล่าแต่เขาต้องการให้เราได้ รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อ ยืนหยัดในหลักการของศาสนา วะลาตะดุไอนากะนะฮุมนบีบอกว่าอย่าละอัลลอฮ์บอกว่าอย่าละสายตากับคนกลุ่มนี้เป็นเด็ดขาด ตูรีดูดีนะตัลฮายาติดดุนยาเพราะว่าอะไรเพียงเพื่อที่จะ ให้เราได้มีความสุขกับ ของที่ชัยฏอนหลอกล่ออยู่บนดุนยา ท่านอิบนุกอยยิมก็เลยบอกว่าอัมฟะอุนนาสละกะรอจุลุน คนที่เป็นเพื่อนเราที่ดีที่สุดให้ดูตอนไหนครับให้ดูแบบไหน มักกันนะกะมินนัฟซีฮัตตาตัซรอฟีฮิคอยรอก็คือคนที่อยู่กับเรา ตลอดเวลาจนกระทั่งเห็นเรา ปรับปรุงตัวเองกลายเป็นคนดี นั่นแหละครับคือคนที่เขาไม่หวังอะไรจากเรา อยู่กับเราจากการที่เขาเราไม่เคยละหมาดมาละหมาด อยู่กับเราจากการที่เราไม่เคยทำดีเลยมาทำความดี เอาตัสนะอิลัยฮิมะอารูฟา หรือทำดีกับเขาตลอดเวลาโดยที่ไม่หวังเรื่องของดุนยาไม่หวังเรื่องของผลประโยชน์ ฟะอินนะฮุมเนียมัลเอานุละกะ เพราะคนกลุ่มนี้แหละครับเป็นคนที่อัลลอฮ์ประทานเนี่ยมาให้กับเรา ดังนั้น กุญแจที่เรา ถืออยู่ณวันนี้ ต้องถามกับพี่น้องว่า เราอยู่กันครบหรือเปล่า ถ้าสี่ดอกนี้อยู่กับเราติดตัวเราตลอดเวลา นั่นคือกุญแจสี่ดอกที่มันจะ ส่งความสุขมาให้กับเรา ในขณะที่เราอยู่บนดุนยา กุญแจสี่ดอก ถ้ายังไม่มีดอกไหนพี่น้องครับเราต้องวิ่งหาดอกนั้น ถ้ามันขาดดอกไหนไป ต้องเอาดอกนั้นมาอยู่ในกระเป๋าอยู่ในเอวของเราให้ได้ เพราะท่านนบีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับพวกเราว่าตะซาวะดู อะไรที่มันขาดไป ต้องหาเก็บเอาไว้ต้องสะสมเอาไว้ และการสะสมที่ดีก็คือ เสบียงที่ทำให้เราเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือคำว่าตักวา เพราะเราจะ ไม่ไปอ้างกับอัลลอฮ์เหมือนกับที่คนยุคก่อนๆหรือวันที่เราจะไปบอกกับอัลลอฮ์ ในวันที่วิญญาณของเราออกจากร่าง ที่อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับฮัตตาอิซาจาอะอะฮัดุฮุมุลเมาต วันที่ความตายมาเยือนเรา เราจะพูดกับอัลลอฮ์บอกว่าร็อบบิรจิอูน อัลลอฮ์ฉันขอโอกาสกลับมาอยู่ดุนยา ละอัลลีอะมะลุซอลิฮาฉันจะกลับมาทำความดีบนดุนยา ฉันจะกลับมาละหมาดฉันจะกลับมาซิกรุลลอฮ์ฉันจะกลับมาทำความดีต่อพ่อแม่ฉันจะกลับมาพบคบกับเพื่อนที่เขาดีๆฟีมาตะรักตุ ฉันจะกลับมาทำความดีในสิ่งที่ฉันละเลยมันไป กัลลาอัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับ นั่นคือความหวังแบบลมๆแรงๆอินนะฮากะลิมะตุนฮุวกออิลุฮา คุณมีสิทธิ์ได้เอ่ยประโยคนี้กับอัลลอฮ์ ได้สิทธิ์แค่เอ่ยแต่อัลลอฮ์ไม่ให้สิทธิ์ในการขอ วะมิวะรออิฮิมบัรซะคุน ไม่มีใครหรอกครับที่ ถูกฝังไปแล้ว แล้วก็จะกลับมาเดินบนดุนยา แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะอยู่ในบัรซัก เหมือนกับที่คนก่อนหน้าพวกเราได้อยู่กันไป อิลายามิยุบอาซูน นั่นหมายความว่าเมื่อจากดุนยาไปแล้วเราต้องไปอยู่อาคิเราะห์ต้องเดินไปข้างหน้าไม่มีการคำว่าถอยหลังกลับมาดุนยา นั่นคือการเตือน กับพวกเรา ดังนั้นกุญแจเหล่านี้เป็นกุญแจที่เรา บางทีต้อง วิ่งหา บางทีต้องค้นคว้า บางทีต้องใฝ่หาครับ และเราจะไม่หวั่นหวาดหวั่นกับปัญหาบนดุนยาว่า เมื่อเจอความทุกข์ เมื่อเจอความเหนื่อยล้าเมื่อเจอกับเรื่องราวของดุนยาเมื่อไหร่ เราจะมีอัลลอฮ์ เป็นผู้ที่เรา ร้องขอ เป็นผู้ที่เราปรึกษาเราจะมีเพื่อนที่ดี ในการให้คำแนะนำที่ดีกับเราในการแก้ปัญหา กับอุปสรรคในชีวิตของเราเราจะมีดิกรุลลอฮ์เป็นคำปลอบใจในวันที่เราเสีย ของที่เป็นดุนยาไป และเราก็จะรู้ว่าทั้งหมด มันก็คือการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่เรายังมีลมหายใจอยู่ การทดสอบเหล่านี้เป็นการทดสอบที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับเรา เราจะนิ่งแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานมาให้กับเราด้วยกับความยินดีแล้วก็สำนึกใน ความเมตตาของอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ไฟซอลอยู่เป็นสุข ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์